คำสอนของหลวงปู่ทวด หัวข้อ ยึดจึงเดือดร้อน ทุกวันนี้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อน ก็เพราะมนุษย์ไปยึดนู่นยึดนี่ ยึดพวก ยึดพ้อง ยึดหมู่ ยึดคณะ ยึดประเทศชาติเป็นสรณะ โดยไม่คำนึงถึงธรรมะ สากล จักรวาล โลกมนุษย์นี้ ทุกคนมีกรรม จึงเกิดมาเป็นสัตว์โลก สัตว์โลกทุกคนต้องใช้กรรม ตามวาระ ตามกรรม ถ้าทุกคนยึดถือเป็นอารมณ์ ก็จะเกิดการเข่นฆ่ากัน เกิดการฆ่าฟันกัน เพราะอารมณ์แห่งการยึดถืออายตนะ ฉะนั้นต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ว่า สิ่งใดทำแล้ว สัตว์โลกมีความสุข สิ่งนั้นควรทำ นี่คือหลักความจริงของธรรมะ คำสอนของหลวงปู่ทวด จากคำสอนในเรื่องการยึดจึงเดือดร้อน เห็นได้ว่าการยึดถือการยึดมั่นถือมั่นอุปาทานนี้ที่มาจากตัณหา เป็นเหตุแห่งทุกข์ ความเดือดร้อนเป็นทุกข์ ดังนั้น หลวงปู่ทวดจึงสอนให้เราพิจารณาว่าสิ่งใดที่ทำแล้วเกิดความสุข สิ่งนั้นก็จะเป็นธรรมะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำแล้วเกิดความสุขก็ย่อมเป็นสิ่งที่ตรงข้ามแห่งกับเหตุแห่งทุกข์ ก็คือการยึด ดังนั้นถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนหรือเหตุแห่งทุกข์คือตัณหานั้นก็ย่อมเกิดความสุข ก็คือธรรมะเป็นความจริงนั่นเอง สวัสดีครับ